บ้านใครที่มีคุถังกะละมังแตกหรือว่าขันแตกนะครับผมเนี่ยซ่อมง่ายๆลองมาหลายวิธีแล้วไม่ได้ผล มาลองดูวิธีนี้ครับผม ใช้เชือกครับ อุปกรณ์ที่หาง่ายที่สุดในตอนนี้ก็คือเชือกครับผม โดยเฉพาะเป็นเชือกฟางนะครับผมแนะนำเป็นเชือกฟางเลยนี่แบบนี้นะครับผม วิธีการก็ไม่มีอะไรยากครับ นะฮะ นี่มันจะมีรูแตกนี้ใช่ไหม นี่นะครับ เราก็เอาเชือกครับผมใส่เข้าไปเลย จะแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ในการง่ายต่อการสอดครับ ง่ายต่อการใส่นะครับ จะใส่ให้ดูว่าใส่ยังไง นี่ครับให้มันพ้นมาแบบเนี้ยนะครับ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับผม นี่ ก็ดึงมาต่ำๆครับ ให้มันขึ้นมาสักขนาดนี้นะครับ ให้มันเลยขึ้นมาสักขนาดนี้นะครับผม แล้วก็ต้องใส่ให้เต็มนี่เลยครับ เอาละครับผมสอดไส้เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็มีตรงนี้ด้วย อันนี้คือผมตัดยากนะครับ หากรรไกรตัดแล้วก็หาไม่เจอนะครับ วิธีการต่อไปก็คือใช้ไฟลนครับ ลนเลยครับ ลนนี่เขาก็จะหดแบบนี้เองครับผม โอเค อย่าใช้นี่นะ ไม่กล้าใช้นิ้ว <laughs> กลัวนิ้วพองนะครับเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะใช้ได้ไหม จากที่แผลใหญ่ๆนะครับผม ตักน้ำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าตักปุ๊บมันรั่วเลยนะครับผมมาดูว่าจะดีขึ้นได้ขนาดไหนครับผมไปดูกัน โอเคมาถึงที่แล้วตักเลยครับผม นี่ครับ โอ้ย อย่างเจ๋ง มีรั่วนิดๆหน่อยๆครับ นี่ครับตั้งแต่ก็ใช้วิธีนี้ได้ครับผมลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันครับผม